สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ มอคค่าน้ำส้มขนาดแก้ว 22 ออนซ์ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ ผงกาแฟ ช็อกโกแลต นมสด นมข้นจืด น้ำส้ม น้ำร้อนแล้วก็น้ำแข็งนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ ผงกาแฟเนสกาแฟนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำร้อนจัดๆเลยนะครับ 20 ml เราจะชงส่วนที่เป็นมอคค่าก่อนนะครับ นมข้นหวานรสช็อกโกแลตนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ กาแฟผสมช็อกโกแลตหอมเหลือเกินนะครับ ช็อกโกแลตยี่ห้อทีพอตนะครับ นมสดนะครับ ฟราโฟโมส 45 ml นมข้นจืดคาร์เนชั่น 45 ml นะครับ ทำส่วนที่เป็นนมสดนะครับตอนนี้ครับ คราวนี้ก็จะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ น้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งขนาดแก้ว 22 ออนซ์นะครับ เทน้ำส้มลงไปก่อนนะครับ น้ำส้ม 80 ml นะครับ นมสดนะครับ น้ำส้มเราใช้ยี่ห้อ มินิเมสเปรสนะครับ กล่องนี้นะครับ ต่อไปก็มอคค่านะครับ ท็อปหน้าด้วย ช็อกโกแลตนะครับ ตกแต่งด้วย ส้มเขียวหวานนะครับชงง่ายๆ ตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ ท่านผู้ชม ถ้าคิดว่าชอบคลิปนี้ และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ